สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลุงบันเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ลุงก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งดนแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ว่างเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลุงก็สิมาตัดอ้อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย มาตัดอ้อยแล้วล่ะ ได้เวลาตัดอ้อยแล้วคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ นี่ละ <coughs> เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ละครับ นี่ละ เขาเจ้าก็ตัดอยู่นี่เลยนี่ เห็นบ่ โอ้ คนอยู่พุ้น ตัดเป็นหน้ามานี่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ นี่เด้ เห็นบ่ เขาเจ้าตัดได้แน่แล้วก็มี มันจะย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ เข้าไปทางใน มันอ้อยล้มเด้อครับปีนี้ แปลงนี้อ้อยมีแต่อ้อยล้มๆเนาะครับเนาะ แปลงแรกแปลงใดคือกัน พี่น้อง น้อง ลุงก็เข้ามาตัดทางในนี่ล่ะ มีคนตัดอยู่ในนี่ก็มี ตัดเป็นหมู่กันอยู่นำหมู่นี่ก็มีพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่แหละของลุงก็ตัดอยู่นี่ นี่เพิ่งจะได้หน่อยหนึ่ง ฤดูหน้าตัดอ้อยเนาะครับเนาะ ก็สิมีแต่ตัด ถ่ายลงตัดอ้อยให้เบิ่งแหละครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปแต่ละมื้อละมื้อเนาะครับเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตัดได้เข้ามาฮอดพี้หลายเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ คนอยู่ทางข้างก็มี เขาเจ้าตัดอยู่ข้างลุงก็มี ก็เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ตัดอ้อยก็ได้ <coughs> ปีนี้เขาก็เริ่มแรกเนาะครับเนาะ หมดละ เขาก็เริ่มตัดอ้อย นี่ละ ปีนี้ปีแปลงแรกปีนี้ แล้วก็สิ เดี๋ยวลุงก็จะอัปเดตไปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ <coughs> นี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดไปได้หลายแล้ว พู้น ตัดไปทางพู้นก็มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงสิซูมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ พู้น ตัดไปได้หลายแล้ว ทางนี้ก็ได้ แต่ว่าทางพู้น ทางลุงอยู่ทางในพู้น เดี๋ยวลุงก็สิไปย่างไปตัดอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ